สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ ดันดินขึ้นฝายพี่น้อง จ้า ดันดินใส่สักหน่อย น้ำฝายขาดไหลไหลลงไปนะคะพี่น้องดินทะลักไหลลงไปนะคะ ก็เลยต้องดันดินใส่ร่องใส่หยังจักหน่อย ลีโอหลีกทางพ่อลูก รถแรงเยี่ยมเยี่ยมค่ะ ลีโอหลีกทางพ่อลูก ลีโอครับหลีกทางลูก ดันดินกองไว้ค่ะพี่น้องเขาจึงเอาจอบ ดันเข้าไปอีกที่นะคะ นี่จ้า หมอลำเกษตรกร